สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุทาดะจัง วันนี้เป็นเมนูยั่วๆค่ะ นั่นก็คือสาหร่ายพวงองุ่น แต่วันนี้เราจะกินกับกุ้งสด กุ้งลวก และหัวกุ้งอบเกลือ นี่คือภูมิใจนำเสนอหัวกุ้งอบเกลือมาก คือเป็นเมนูที่ไม่ทิ้งของใดๆ แล้วก็แบบว่าเป็นเมนูที่ฟิน น้ำจิ้มก็ทำเองแซ่บมาก ถ้าใครเคยชิมฝีมือของอุทาดะจังจะรู้ว่าอุทาดะจังเนี่ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ ไม่ได้ยอตัวเองนะทำอร่อยจริงๆ จริงๆ จนมีคนแบบมาขอซื้อว่าช่วยทำเป็นขวดขายได้หรือเปล่า จริง น้ำลายสอ น้ำลายสอมาก สาหร่ายพวงองุ่นนี่ นี่ สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยซื้อ 2 ขีด 50 บาท ตอนนี้คือภูเก็ตก็ของไม่ได้แพงมาก กุ้งเนี่ยซื้อ 45 บาท ถือว่าราคาดี แต่เราชอบยำที่เป็นสาหร่ายพวงองุ่นที่ต้องใส่หอมแดง แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ในน้ำยำนะ เรามาโรยๆข้างนอก น้ำลายไหล น้ำลายไหล เอาสาหร่ายพวงองุ่นจุ่มในน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะ แล้วก็ฮึบนะ ฮึบ กิน ได้เลยอ่ะ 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 เปรี้ยวเผ็ด อร่อย หยุดไม่อยู่ แล้วคราวนี้กุ้ง กุ้งสดแบบนี้นะจ๊ะ จุ่ม จุ่ม แล้วก็วะ อร่อย อร่อยมาก เพื่อนๆเคยกินสาหร่ายพวงองุ่นกันไหม สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย พอเรากินไปปุ๊บแบบมันจะแตกในปากกึบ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 แบบนี้นะ จิ้ม แล้วก็ ได้ยินเสียงแตกในปากไหม ละลาย ส่วนหัวกุ้งอบเกลือ นี่ ก็ต้อง อร่อย หัวกุ้งมันๆ สาหร่ายอีกคำนึง หอมแดงเรดิชสาหร่าย นิพพาน นิพพาน เมนูนี้นิพพานพะยะค่ะ อร่อย กินอีก เพื่อนค่ะวันนี้ กุ้งสดๆ จุ่มน้ำ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย หิวจังเลยอ่ะ เฮ้ย น่ากินอ่ะ กดไลค์ให้เขาด้วยสิ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเขาบ้างนะ แล้วก็วันนี้ไปตลาดมา วันนี้ไปตลาดมา ไปเจอนี่ ไก่ เป็นซี่โครงไก่ซึ่งไม้ละ 7 บาท นี่ ร้านนี้อร่อยเด็ดดวงมาก อยู่ที่ตลาดวัดเทพ ไก่เนี่ยไม้ 7 บาท อร่อย แต่มันเป็นซี่โครงนะ แต่ว่ามันก็มีเนื้อแหละ เออ แต่มันก็อร่อยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีเนื้อหน่อยๆ เห็นไหม ก็พอมีเนื้ออยู่นะ หมักกำลังดี สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย มันจะมีความเค็มๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำทะเลใช่ไหมคะ มันเลี้ยงในที่น้ำทะเล แต่ว่าพอแตกตัวเนี่ยมันจะแตกเป็นน้ำ แตกในปากเลย การทำยำสาหร่ายหรือการเอาสาหร่ายเนี่ย นอกจากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เขากินกับน้ำพริกด้วยนะ แต่ว่าอย่าโรยน้ำยำหรือน้ำพริกลงไปในสาหร่ายนะ มันแตกแล้วก็จะเป็นน้ำเลย มันต้องกินแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม กินกับผักบ้างอะไรบ้าง อีกคำหนึ่ง กุ้งดิบบ้าง กุ้ง 45 บาทได้ 14 ตัว หารเองนะ สมองคิดไม่ถูก นี่คือเพียวๆนะ ไม่จิ้มนะ ฟังเสียงนะ ต้องมีทุกมื้อ ถ้าไม่มีข้าวเหนียวคือมันปวดท้อง เดี๋ยวนี้เราเห็นเขาขายสาหร่ายพวงองุ่นแบบฟรีซด้วยอ่ะ แบบว่าพอไปจุ่มน้ำแล้วก็มันแตกอ่ะ มีอยู่นะ เคยเห็น เผื่อว่าใครอยากลอง เขาก็มีสำเร็จรูปอ่ะ จุ่มน้ำยำ แล้วก็ซอย วันนี้เป็นวันที่เราต้องรีบดูละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีคือชอบมาก แล้วก็อีกเรื่องช่องวัน อุ้มรักกลลวงก็สนุก คือสองเรื่องเนี้ยชอบ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จล้างจานอาบน้ำรอดูละครคือชอบมาก คือสุดจริงๆ Radish มาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เพื่อความนัว กุ้งค่ะ ในบรรดาอาหารทะเลอ่ะ เราชอบหลายอย่างนะ แต่ว่า จะมีบางอย่างที่เรากินไม่ได้เราแพ้เช่น เขาเรียกว่า ปูจักจั่นกินไม่ได้แพ้ ถ้ากินยำกินของแซ่บไม่กินเผ็ด ไม่ได้ไม่นัวไม่จัดจานไม่ใช่อุทาดะจัง ต้องเผ็ด พริกเป็นกำกำ ได้ยินเสียงมั้ยแตก จะกินให้หมดจานนี่เลย ตอนนี้ใกล้แล้ว กินมาซีกและเหลืออีกซีกหนึ่งเดี๋ยวฟาดให้หมดเลยคือของชอบ แล้วคลิปนี้เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า รอดูนะคะว่าอุทาดะจัง จะมาทานเมนูอะไรให้ดู ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราลองกินเมนูอะไรแล้วที่มันเป็นไปได้ เดี๋ยวเราลองจะทำตาม request นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอุทาดะจังด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บอกลาด้วยสาหร่ายพวงองุ่น กินจนลิปซีด นี่ พร้อมนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม